คลิปนี้จะฝากไปถึงเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคน พวกแกกำลังจะตกงานเว้ย รู้เปล่าว่าบาร์บี้นางมาทำยูทูบเบอร์แล้วนะ Hi สวัสดีทุกคนก็ไม่เคยคิดว่าอาชีพยูทูบเบอร์แบบเราเนี่ยกำลังจะถูกลบล้าง เพราะว่าทุกคนก็คือมาลงที่วงการ YouTube มันหมด ลุงพลก็มาทำบาร์บี้ก็มาทำ YouTube นะ ให้ดูเลย เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์บาร์บี้ก็จะเจอ channel บาร์บี้นะคะเฉลิมฉลอง 10 ล้าน Subscribe 10 ล้าน Subscribe บาร์บี้เฮ้ย 10 ล้านนี้ไม่ได้มีเยอะนะเนี่ย โอ้นางก็ตัวใหญ่ตัวเป้งในวงการ ปกติแล้วก็คือเป็นเอาตุ๊กตาบาร์บี้มาสร้าง story ขายของเล่นใช่ป่ะ
Welcome to Ask Barbie, where you ask and I answer.
ก็คือเป็นบาร์บี้แบบที่เรารู้จักกัน จริงๆแล้วบาร์บี้ทำช่อง YouTube นะจ๊ะนางมี vlog 10 Secret about Barbie
Hey, how is everyone today? So many amazing questions and comments over the years and keep asking me to do.
Q&A อีกหนึ่ง บุคลิกท่าทางก็คือไลฟ์สไตล์เหมือนที่ YouTube ยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ทั่วไปเขาทำกันแบบนั้นเลยเว้ย จะไม่มีการมาแบบอาดาฉันอยู่ในบ้านแสนสวย เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวจะให้ดูคลิป trailer YouTube Barbie Vlog
Hi, my name is Barbie Roberts. I love being a video vlogger.
ในขณะที่เราทำ YouTube มาเนี่ย บอกเลยว่าบุคลิกประมาณเนี้ย นี่คือยูทูบเบอร์ที่ดี แกตุ๊กตาที่เราเคยดูกันขึ้นมานางก็คือมากลายเป็นยทบไปแล้ว ไหนๆก็จะพูดถึงบาร์บี้ย้อนรอยให้ฟังนิดนึงละกัน background คร่าวๆก็คือบาร์บี้ก็คือเป็นตุ๊กตาหุ่นผู้หญิงนะฮะที่เป็นขวัญใจของเด็กผู้หญิงสาวๆ ทั่วโลกเลย แล้วก็อยู่มานานแล้วประมาณ 61-62 ปีแล้ว รู้เปล่าว่า original ของหุ่นบาร์บี้อ่ะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นผมบลอนด์ผมสวยๆสลวยสวยงามแบบนี้ นี่คือรูป original ของคุณบาร์บี้นางเป็นสาวแซ่บมาก่อน แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนพัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน และตอนปัจจุบันก็มีความใส่ story ใส่เรื่องราวใส่ต่างๆ เข้าไป เคยมีช่วงหนึ่งที่บาร์บี้เคยเป็นแอนิเมชันฟรุ้งฟริ้งน่าจะเคยเห็นกันยกตัวอย่างเช่น แต่ตอนนี้จักรวาลได้ถูกรีเมคใหม่บาร์บี้ไม่ใช่เจ้าหญิงนะจ๊ะ ไอผลงาน The Movie ต่างๆที่ผ่านมา ให้ถือซะว่านั่นเป็นแค่ผลงานการแสดงของบาร์บี้จักรวาลจริงๆของนางก็คือนางอยู่ในบ้านที่ชื่อว่า Dream House อาชีพก็คือเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็แบบมีเพื่อนฝูงเต็มไปหมดเลย บ้านรวยชีวิตดี เป็นคนเก่ง ถ้ามึงเก่งขนาดนี้มึงไม่ต้องมาเป็นแล้วยูทูบมีคู่จิ้นก็คือเคนซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูที่เป็นแอนิเมชันที่ Netflix นะสามารถไปดูซีซั่นล่าสุดได้ แต่ใน YouTube ก็มีเป็น Barbie as a Vlogger คือนางเข้าสู่วงการ YouTube เนี่ยตั้งแต่ปี 2015
Start. My name is Barbie Roberts.
5เกือบ6 ปี เอ้ยก็พอๆกับเรา แต่ว่านางแบบนางไป 10 ล้านแล้ว นางก็คือมี 10 things about me เล่าสิ่งที่แบบ fact ที่คนทั่วไปไม่รู้ มีอันนี้ด้วยนะ Draw My Life ยูทูบเบอร์ทุกคนทำ
Hi there. How are you guys? I am so excited about Draw My Life.
Story ก็คือมีเรื่องราวจริง ๆ นะฮะอุ้ยมีแบบว่า collab กับเพื่อนก็มี A Whisper Challenge with Ken คุณเคนเขาจิ้นคู่เธอเนี่ย ตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแล้ว
Whisper Challenge seemed like the most fun way, and I thought I would invite a special guest. Introducing! It's Ken!
เย้
You guys have been asking me to have him on the vlog.
ทุกคนต่างก็ถามเข้ามาว่าอยากให้เคนเข้ามาร่วม vlog ด้วย แล้วก็เลยเชิญเคนมา นี่คุยกับคนดู แต่คือทำไมช่องบาร์บี้ถือว่าเป็นช่องเด็กนางมาให้คอมเมนต์ แล้วบึงไปเอาคอมเมนต์มาจากไหนบาร์บี้ แต่นางก็แซงมาแบบ โอ๊ยมีคนมาคอมเมนต์
Thought we were going to do the baby food challenge.
No, I'm not doing that again.
moment มองตรงมองตาอุ้ยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ คลิปนี้เราจะมาทำ DIY ตามที่คุณพี่เขามี ก็ลองทำตามคุณพี่ดูหน่อย อาจจะได้อะไรดีๆกลับไปเนาะคลิปนี้ชื่อว่า DIY Nail Art Design Tutorial 5 Easy Idea Barbie Vlog มาทำเล็บตามบาร์บี้กันจ้ะ ขอโทษที่ไม่เข้าเรื่องกันสักทีนะ แต่คือต้องดูกันก่อน ก่อนอื่น นี่คือชมหน้าคลิปล่าสุด คุณพี่ห้องบาร์บี้เขาแบบมึงนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย ในบ้านในมุมห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่นแน่ ๆ เลย แต่คือแสงสวยเนาะจัดมุมจัดต่างๆ ได้ดีเนาะ แล้วนางผมสีชมพูด้วยน่ารักเชียคลิปนี้คุณบาร์บี้ก็จะมาสอนทำเล็บโดยมี 5 easy DIY step
Hey everyone, how are you? Well, it occurred to me that I have <laughs> never done a nail art DIY.
ไม่เคยทำ nail art DIY มาก่อน เราก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
I'm going to teach you how to do some really cool nail designs, and these are so simple.
ขั้นตอนเหล่านี้ง่ายมากเลย ฉันเชื่อเธอนะบาร์บี้
First step for any nail design is the base coat color. I call it the thumb.
หัวนิ้วโป้ง
I'm using white as my base color and put a drop on some paper. Next, put your thumb in the polish and roll it over your nail.
ทำไมทำอย่างนี้เล่าคุณบาร์บี้ทำไมคุณบาร์บี้ไม่ทำให้ดู คุณบาร์บี้แค่พูดว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นภาพพึ่มสำเร็จแล้วฉันจะทำตามได้ยังไง เราจะใช้สีขาวเป็นสี base สี base ก็คือรองพื้นก่อนนะครับฟึบแล้วก็ทาสีขาวลงไปก่อนฟึบฉันก็พอจะทำได้อยู่นะเนี่ย คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าใจเย็นสักครู่นะคะ โอเค นี่คือสี base ของเรา ติ๊งดิงติ๊งดิงขั้นตอนต่อไปก็คือหยดน้ำยาทาเล็บสีชมพูลงบนกระดาษ แล้วก็เอานิ้วโป้งแตะลงไปที่สีชมพูอู้มันเย็นๆ แล้วก็แปะลงบนเล็บของเรา เหมือนกับที่บาร์บี้เขาทำเขาจะเป็นรอยนิ้วมือ ยกออกมา ไหนอะลายนิ้วมือ สวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนิ้วมือเราอาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงหรือเปล่าเนาะตอนนี้นิ้วนี่ชัดกว่าอีกถ้าเราแปะตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันดูเป็นนิ้วก็ยังไม่ได้อยู่ดี <laughs> สวยบาร์บี้สวยมากลูก
And it looks like this. Like you have
นี่รูปที่บาร์บี้ทำได้รูปที่เราทำไม่ได้ คล้ายๆกัน ทำได้จริง
Is called the newspaper.
The newspaper กระดาษหนังสือพิมพ์
Paint your nails a light base color. I'm using this light, light pink. Get a small glass of water. Put your finger in the water to make it wet. Cut a small piece of newspaper or magazine print like this and carefully press it on the nail. Carefully roll it off. You don't want to smudge it.
คือทำไมเขาไม่ทำให้ดูนะทำไมต้องทำมันเป็นภาพอินโฟกราฟิก เรารู้ว่าทำไมเว้ย เพราะว่านี่คือเป็นแอนิเมชันใช่ไหม การที่จะมาทำแอนิเมชันให้เป็นน้ำยาทาเล็บ มันจะใช้เวลานาน เพราะมันเป็นของเหลว เพราะมันเป็นของ object เล็กๆน้อยๆ แล้วบาร์บี้เขาอัปโหลดบ่อยมาก ก็จะยิ่งทำให้ระยะเวลาในการ process นานมากขึ้น อ่ะ มาลองทำดูนะคะ สีขาวละกัน
This light, light pink.
Light pink ชมพูอ่อน ในมือมึงไม่ชมพูอ่อนเลยน้ำมือมึงนี่กูเรียกมาเจนต้า กูเรียกชมพูแป๊ดเหมือนทุกอย่างในบ้านของเธอ เก้าอี้ก็ชมพูแป๊ดประตูก็ชมพูแป๊ดเป็นนกก็ชมพูแป๊ดทุกอย่างก็ชมพูแป๊ดเลขที่ออก888นะครับทาสี base แล้วก็ให้มันแห้ง Let it dry completely มันก็สวยอยู่นะเนี่ย คือในคลิปของบาร์บี้อ่ะมีเวลาประมาณ3กับ4นาทีใช่ไหมคือคลิปทั้งหมด แต่ว่าพอทำจริงแล้วนะมันใช้เวลานานมากกว่านั้นด้วย เป็นเรื่องธรรมดาของการทำ diy การตัดต่อทุกอย่างมาทำให้ดูง่ายแต่รู้หรือไม่ว่าบางครั้งเบื้องหลังการทำคลิป diy เนี้ยอยู่กันเป็นวันๆเลยนะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านางบาร์บี้เขาได้ test ได้ลอง test ดูหรือเปล่า แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือไปร้านทำเล็บเนี่ยก็คือหลับค่ะ สิ่งที่เธอต้องการก็คือน้ำจุ่มลงไปให้มันเปียกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอู้เย็น และหลังจากนั้นก็เอาตัดกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆ กดลงไปบนนิ้วปุ๊บปุ๊บ ค่อยๆดึงออกมา มันก็จะติด อ๋อ มันอาจจะแบบไม่แน่นพอหรือเปล่าแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา กระดาษเขาจะติดอยู่บนเล็บของเรานะครับ ไม่ติด <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปุ๊บไม่ติด <laughs> ติดหน่อยพ่อติดหน่อย ฉันจะโกงในการฉีกเอาแล้วกันนะได้โยไม่วะ กระดาษควรจะติดมาด้วยไหมไม่รู้แต่ว่าฉันให้ และเล็บของเราก็มีคำจากกระดาษหนังสือพิมพ์ติดอยู่นะครับ เป็นคำว่าพี่สิตาง ไหนบอกว่าใครจะอยากเก๋อย่างนี้เนี่ยพาดหัวข่าวกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ในเล็บของเราบ้างอะแล้วประเด็นคือสมัยเนี้ยใครเขายังอ่านหนังสือพิมพ์กันอยู่อะนั่งไปหามาจากไหนเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยไปต่อเพราะ
Next nail design is called polka dots.
Polka dot มันน่าจะน่ารักแน่เลย
Take any light nail polish as your undercolor. Then I use the tip of a bobby pin like this to help make a line of simple polka dots.
ใส่สีอ่อนๆลงไปสักก่อน เธอใช้สี blue ใช่ไหม เราใช้สี yellow นิ้วกลางของเราก็ให้สี yellow นะครับ and then กิ๊บหนีบผมจุ่มลงไปในสีอะคริลิกไม่อะคริลิกอะคริลิกอะไรกูไม่ได้ paint อะคริลิก move on ก่อน move on หน่อย นี่เรากำลังทำ DIY DIY ทาเล็บอย่างง่าย เปิดได้หน่อย <laughs> กินกัน เจ็บมากเปิดให้คุณหญิงเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นคุณหญิงทาเล็บเรียกฉันว่าบาร์บี้ ซึ่งย่อมาจากคำว่าบาร์บีกอนอ่ะมึงเปิดได้ไหม คนซื้อมาเนี่ย คนซื้อมาก็เปิดไม่ได้ โอเค ทีนี้ก็เอากิ๊บหนีบผมจุ่มลงไปนะคะ อันนี้น่าจะง่ายนะ จุ่มลงไปในสีแล้วก็แตะแตะลงบนเล็บของเราเพื่อให้สร้างเป็นจุดๆ polka dot เอ้ยน่ารัก อันนี้น่ารัก เอ้ย นี่ อ่ะ ต่อไป
I'm going to show you some lines. Use a white polish as the undercoat and colored polishes to make the lines on the nails like this.
โอเคทาสีขาวเป็นรองพื้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอ้ยฉันเริ่มเข้าใจแล้วบาร์บี้ ขอบคุณมากที่ทำให้เรา get feeling ของการสวยๆ งามๆ ฉันจะไปเปิดร้านทำเล็บ นี่คือสูตรของยูทูบเบอร์ระดับโลก เขาบอกให้จุ่มแล้วก็ขีดเป็นเส้นได้เลย แต่ว่าปลายพู่กันใหญ่มากเลยนะเพราะเออมันก็ได้อยู่สวยงาม เส้นเบลอเลย ดูดี
I think this look is really fun and playful.
เธอคิดว่าลุคนี้ดูสนุกสนานมาก ฉันก็มันน่าจะสนุกสนานอยู่นะฮะ
I can't end this tutorial without heart. This heart design is really simple.
หัวใจ อ่ะ
I start with a light pink nail, start with 3 dots like this, then join the dots like this, and ta-da!
สีชมพูอ่อนอู้ทีเดียวอยู่ว่ะ ว้าวโคตรเจียนเนี่ย กูไปเปิดร้านทำเล็บได้แล้วเนี่ยอุ้ยกระเลยเลยเวลก็คือจุ่ม 3 จุด จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ขีดเป็นเส้นก็จะได้เป็นรูปหัวใจนะฮะ เราขอใช้ใจสีที่มันแบบเข้ากับเรา ก็คือใจสีดำอ่ะจุ่มจุ๊บ นี่ฉันคิดภาพมาในหัวว่ามันจะทำแล้วมันจะน่ารักมากเลยนะ3จุด จุ๊บ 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 <laughs> หัวใจป่ะหัวใจ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางให้เป็นหัวใจ อุ๊บอุ๊บเก๋ไหมสวย คุณแม่บอกว่าสวย คุณลูกก็ต้องบอกว่าสวยด้วยนะฮะ นี่คือลุคที่เราได้จากบาร์บี้ ว้าว
I really hope you liked these nail designs. They're some of my faves.
หวังว่าจะชอบการทาเล็บ art แบบนี้ ชอบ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 
Progress, not perfection.
โอ้ progress not perfection แปลเป็นไทยว่าความคืบหน้าไม่ใช่ความ perfect อ่ะมึงด่ากูละอีบาร์บี้ มึงด่าว่าของกูเนี่ยไม่ perfect ใช่ไหม ใช่ นี่คือแค่เป็นแค่กระบวนการการเริ่มต้นของเราเว้ย จงภูมิใจในผลงานที่เราทำ จงภูมิใจในสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำด้วยกัน แล้วก็โอบรับมันไว้ โอบกอดสิ่งดีๆไว้ ถึงแม้ว่าผลงานของเรามันจะเป็นอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ย มันก็เป็นผลงานที่สร้างด้วยมือของเราเองเว้ย แต่กูว่ามันไม่สวย นางบาร์บี้ น้ำยาล้างเล็บมาหนึ่ง
It's all about the learning and the journey, not about the perfection.
ข้อคิดที่ได้จากวันนี้ก็คือดูเฉยๆ ไม่ต้องไปทำตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะโดน <laughs> ลิขสิทธิ์เอาไปติดตามช่องของบาร์บี้ได้ที่ youtube.com/barbie นะฮะ ไม่ต้องไปติดตามว่าได้คนเยอะขนาดนี้ละ10 ล้าน sub นะฮะ อยากได้สินค้า merch มีของใหม่มาด้วยนะผลงานของสตูดิโอเราปฏิทินผ้าอันนี้ไปจิ้มได้ที่เว็บไซต์ tubuto.com นะครับ วันนี้ไปแล้วเราเจอกันใหม่ See you later bye bye โอ้นางบาร์บี้เขาจะปิดคลิปอย่างนี้ Peace bye.